ดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ถ่ายบรรยากาศตอนเย็นๆที่หน้าขนำผมบ้างนะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมา สามสี่ วัน น้ำก็เริ่มเต็มคลองอีกแล้วครับผม นี่นะครับ ได้ยินเสียงน้ำนะครับ เก็บบรรยากาศตอนเย็นๆมาให้ดูกันบ้างนะครับผม ก่อนที่จะมืดค่ำนะครับ บรรยากาศรอบๆ นี่นะครับผม สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ วิถีชนคนเฝ้าสวน ให้ดูบรรยากาศ ขนำผมณตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยและส่งกำลังใจมาให้ผมนะครับ เงียบ สงบ ฝนไม่ตกครับโชคดี ก็เลยเก็บภาพมุมนี้มาให้ดูกันครับผม นี่ ขนำน้อยคนเฝ้าสวน ขอบคุณและสวัสดีครับ